เป็นอะไรครับ
คือปวดข้อมือครับเมื่อวานออกกำลังกายแล้วพลาดครับผม
อ๋อ มันปวดมากไหม
ปวดมากเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวพี่มีในชุมชนพี่เขาใช้สมุนไพรในการรักษาแบบภูมิปัญญาพื้นบ้าน เดี๋ยวพี่พาไปให้ ใช้ลูกประคบก่อน ลองดูก่อนว่าดีขึ้นไหม
ครับ พี่พอจะมีวิธีรักษาใช่ไหมครับ
มี ครับผม เดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
ลูกประคบสมุนไพรโอเคมา ครับ นี่พี่กุญจิราอิ่มพันธ์นะครับ เดี๋ยวที่พี่แนะนำว่าเดี๋ยวจะมาใช้ลูกประคบสมุนไพรเนี่ยให้รักษาแก้อาการปวดของน้องนะคะ เดี๋ยวให้พี่กุญจิรา แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกุลจิราอิ่มพันธ์ค่ะ ทำลูกประคบค่ะ กลุ่มลูกประคบแม่มาลีค่ะ ที่ทำประคบสมุนไพรเนี่ย
ค่ะ
เป็นลูกประคบสมุนไพรพื้นบ้าน ตามรั้วเราที่ปลูกไว้ ทำอาหารก็ได้ ทำประคบใช้เป็นสมุนไพรประคบแก้ฟกช้ำก็ได้ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้น้องเขาปวดข้อมือเนี่ยค่ะ จากการออกกำลังกายเดี๋ยวให้พี่มาเลยลองแนะนำว่าเราสามารถใช่ยังไง
อ๋อประคบได้ เอาไปนึ่ง แล้วก็มาประคบแก้ฟกช้ำรอบๆนี้
ก็ใช้ลูกนี้เลยนะคะ ในการประคบ นะครับ ก็น้องก็เอาไปนึ่งแล้วก็นำมาประคบอย่างนี้นะครับ
ครับ
ได้แล้วเดี๋ยว เราก็สามารถตัวเนี้ยนอกจากว่าเราประคบ ทำเองที่บ้านได้แล้วนะคะ เพราะว่าสมุนไพรรอบบ้านของเรามีเยอะแยะแล้วเราก็สามารถนำมาทำลูกประคบเป็นรายได้ให้กับครอบครัวของเราได้ด้วย
ครับผม
นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวให้พี่มารีแนะนำขั้นตอนในการทำลูกประคบนะคะโอเคนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ